อ่ะก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้คู่นี้ค่อนข้าง late นะครับ ตอนนี้ก็มาเริ่มการแข่งคู่ที่สองตอน สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับสำหรับ Shadow Zero นะครับกับเจอกับ Homosapien Dream นะครับ ตอนนี้ฝั่ง Shadow Zero นะครับ เป็นฝั่งสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ Homosapien Dream เป็นฝั่งสีแดงตอนนี้แบนไปที่อลิเตอร์นะ ไม่รู้คิดอะไรอ่ะแล้วโอ้โหเดินโกลกิโดนตัวแรกเลย น่าจะไม่ชอบตัวร้ายนะ มาเวลนะ อ้าว ตัวนี้แบนไปเป็นซิปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางฝั่ง Homosapien Dream นะครับ อันนี้ก็ <coughs> สำหรับ Shadow Zero นี่ ยังไม่ได้ยังไม่ได้มาโชว์ฝีไม้ลายมือนะครับ รอบที่แล้วนี่ชนะบ่ายเข้ารอบมานะส่วน Homosapien Dream นี่ เจอกับทะลวงถังขี้ใช่ไหม ชนะทะลวงถังขี้ทะลวงถังขี้มานี่ไม่รู้อะไรไม่รู้นะ นะครับ คุณไอ้หำแหล่นะโอ้โหแบบทีมไม่พอมีตัวคนเดียวนะ ส่งทีมแข่งแล้วก็ไปกดชวนเพื่อนมาเต็มเลยนะโอ้โหเต็มห้องอ่ะ เขามาเป็นคนดูประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนนะผมไล่เตะไม่ทันเลยรอบนั้นนะ โอ้โห ตอนนี้หยิบมาตัวเอ้าแบนน้องอ้อยนะแล้วแบนลิกเตอร์เราจะหยิบมาเป็นแก๊กเป็นที่เรียบร้อยเอสเอสอาร์คุงนะครับ เปิดโลมาก่อนเลยนะเอาอีกแล้ว เปิดโลมาก่อนเลยนะตอนนี้เอา ตีมีหลุด หยิบแก๊กเหรอนี่ไงตัวเด็ดครับ ตีไม่หลุดนะครับแล้วก็หยิบตอนนี้ carry น่าจะเป็นแบบ carry ที่ เห็นบ่อยๆนะคือวิปนะครับ ตีมีคู่วิปนะตอนนี้ ตอนนี้หยิบมาเป็นอันเลนนะครับเอเซผมชื่อคิริกาวนะ คิริกาวหยิบคิริโตะมานะ ตอนนี้มินาโตะเอส แซมินาโตะนะครับ ฝักฝีไม้ลายมือไว้นะตอนนี้ ไม่รู้นาคอร์ดหรือเอนโซดีนะครับ ตัวที่สามนะตัวที่สามจะเปิดป่าเลยเหรอ หยิบป่ามาก่อนเลยนะบอกมาดิครับมาดิครับ ก็ไม่ได้กลัวนะก็ไม่ได้กลัวนี่ เปิดป่าตัวที่สามนะครับตอนนี้ ไม่ต้องไปลงไปรออะไรมันแล้วนะ เราไม่ใช่ pro player นะมาดิ ไม่หยิบเขาหยิบนะครับตอนนี้แต่เจอคิวเลนเจอตัว stun หนักๆนี่จะทำยังไงนะครับ ปัญหามันอยู่ตรงนี้นี่เองนะเจอตัว stun หนักๆเขาไปล้วงไม่ได้นี่ เขาหยิบตัวมาแก้ทางป่าจะทำยังไงนะตอนนี้ เอาหยิบมาเป็นสอง carry นะครับน่าจะเป็นวิปฟาร์มนะ ตอนนี้หยิบไฮยาเตะมาด้วยนะครับตอนนี้ ไปแล้วครับตัวแบนตัวที่สามนะครับของฝั่ง Homosapien Dream นะ ยังไงล่ะ ยังไงล่ะโอ้โห ตอนนี้ก็ยังให้เวลาในการแบนตัวอยู่นะครับ ตรงนี้ซาบูนะครับซาบูหรือซาโบนะ ซาบูซาโบใช่ไหม น่าจะอ่านซาโบนะครับตอนนี้อ้าวโหตอนนี้แบน ยังไม่หยิบ carry ตอนนี้แบนเป็นไวโอเลตก่อนนะ ตอนนี้เอซมินาตกคิวเลนนะครับตอนนี้ อีกฝั่งเขาสอง carry ไปแล้วนี่สิโอ้ยแล้วหยิบวิปก็หยิบไฮยาเตะมานะครับตัวเข้า teamfight หนักๆนะ ตอนนี้ตีมีก็มานะครับ เอซมินาโตะบอกเปิดป่าไปแล้วด้วยนะคิวเลนมา ให้เขาเห็นแล้วนะตอนนี้ทำยังไงดี มองมาที่หลวงพี่นะตอนนี้น่าจะ ทำวัดเย็นอยู่มั้งยังไม่ถึงเวลาจำวัดนะครับจินนานะ แบนไปโอ้โหแบนป่านะครับตอนนี้ยังไม่เปิดป่าแต่ฝั่งเขาสอง carry ไปแล้วนะ เขาสอง carry ไปแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าอาจจะสับขาหลอกเป็น carry offlane นะ เอาซาตาก็ไม่มีคนหยิบนะ ไม่มีคนหยิบนะทำยังไงครับไม่มีคนหยิบจะทำยังไง แต่ฝั่งเราหยิบก่อนนะ ไม่รู้ว่าทาง Homosapien Dream นี่เขา ไม่เล่นหรือเปล่านะครับแต่ เพราะถ้าฝั่ง Shadow Zero นี่เขาแบนไปนะครับถ้าฝั่ง Shadow Zero แบนไปฝั่ง Homosapien Dream เขาหยิบก่อนนะแต่ไม่แต่เลือกแบนซาต้าไปแล้วนะครับ เพราะทั้งสองฝั่งตอนนี้ยังไม่เปิด mage นะเลนกลางยังไม่เห็นนะครับ เอซมิกซี่ครับตอนนี้แบนตัวที่สี่นะ เป็น offlane นะครับตอนนี้แก้ทางฝั่ง ไม่เอาตัวกด offlane มาตอนนี้จะให้อาเลนเกิดหน้าตู้นะครับตอนนี้ เราจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างพลิกเกมได้ดีทีเดียวเวลาจังหวะ ulti ลงแล้วลงเป็นหมู่คณะนะครับ พาเพื่อนไปตายด้วยลงตรงไหนก็อย่าวิ่งหาเพื่อนเลยนะ ulti อันเลนนะ ตอนนี้เล็งมาที่น่าจะเล็งมาที่เลนกลางก่อนนะครับ เจอคิวเลนนี่แหละปัญหาเขาเปิดป่าไปก่อนแล้ว เปิดป่าไปก่อนแล้วตอนนี้เขาหาหยิบ mage แก้ทางมาแล้วนี่ครับ stun รัวๆนะ ต้องดูว่าจะหยิบตัวไหนเข้ามานะครับแต่เจอคิวเลนก็ไม่ใช่ว่าเล่นง่ายนะครับ อย่าหันหลังให้นี่คิวเลนนี่ขาตุ๋ยอยู่แล้วนะเข้าข้างหลังไม่ได้นะแตกแน่นอนนะ หันหลังให้เป็นโดนแน่นอนครับโอ้โหจับซอยซอยซอยชึกชึกชึกนี่ขี้แตกรุนรัวนะครับ เปิดมาที่ไอริก่อนนะเอาอันเลนเจอไอรินะครับตอนนี้ สองทั้งสองฝั่งน่าจะแบบศึกษากัน แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยน่าจะไม่มีอะไรให้ศึกษานะเพราะการเล่นครั้งแรกนะครับ น่าจะศึกษาการเล่นเป็นอย่างดีนะครับสำหรับผู้เล่นอีกฝั่งหนึ่งว่าเล่นอะไรหยิบอะไร เล่นจากเกมที่แล้วมานะครับ ตอนนี้หยิบมาเป็นไอ้หล่อนครับลอรีออนแล้วเอาหยิบแวนไฮมานะครับ ก็เป็น carry อีกตัวหนึ่งที่แบบสับขาหลอกได้ตลอดว่าจะออกเป็นกายภาพหรือออกเป็นเวทนะครับ เล่นได้ทั้งสองแบบครับเล่นได้ทั้งสองแบบเล่นได้ทั้งสายตีเร็วสายถึกก็มีนะครับ สาย slow ก็มาทั้งแบบวอลไฮนะ stun รัวๆตีเร่งๆนี่แบบ เจอวอลไฮนี่รับมือค่อนข้างยากบางทีนี่ก็แบก แบกแบกก็แบกไปเลยนะครับ เจอวอลแวลไฮแอบเวทนี่ก็ ตอนนี้เล็งมาที่เลนกลางครับตอนนี้เจอไอ้หลอนนะ เราจะหาตัวที่แบบ รับมือได้ดีนะตอนนี้เล็งมาที่ลิเลียนาหนูไม่เล่น roam ค่านะครับ หนูไม่เล่น roam นะแต่หนูมาเล่นเลนกลางนะตอนนี้นะ เล็งมาที่พี่ตู้ดีเลกนะครับพี่ตู้ดีเลกสาวบางโพโก้จริงๆนะตอนนี้สับขาหลอกไปที่ลิเลียนาอีกหนึ่งรอบที่แม่สาวจิ้งจอกคนนี้เอายังไงดีครับ ตอนนี้เราจะไม่พูดเลยว่าจะเอาอะไรกดมาเลยตอนนี้เป็นลิเลียนาเรียบร้อยแม่สาวจิ้งจอกมาแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โหตอนนี้เลขตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับทั้งสองฝั่ง Shadow Zero กับ Homosapien Dream นะครับ แค่ตอนโหมด ban pick นี่ก็ค่อนข้างดูเด็ดเผ็ดบานแล้วนะครับตอนนี้เหลืออีกประมาณสักสามสิบห้าวิสุดท้าย ก็ให้ขอให้ทั้งสองทีมโชคดีนะครับ ทำให้เต็มที่กับเกมนี้มีสมาธินะครับ แล้วก็รักษาสิทธิ์ตัวเองแล้วก็รักษากติกามีน้ำใจนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ โชคดีนะโชคดีนะโชคดีนะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ แค่เลือกตัวนี้ก็สนุกแล้วลุ้นไปด้วยนะครับลุ้นไปด้วยนะว่า จะเลือกอะไรกันนะครับ น่าสนุกแน่นอนนะ เป็นวิปฟาร์มแน่ๆนะครับ เป็นสอง carry ก็ยังเห็นอยู่นะครับสำหรับสอง carry นะครับเกมที่แล้วก็ชนะไปแล้วนะ เกมนี้ก็เอาอีกแล้วนะครับวิปนะครับ ตาที่แล้วนี่วิปไบโอนะตานี้วิปฮายาเตะนะครับ แต่มีตีมี่เนี่ยสิ ถ้าใช้งานได้ดีนะครับตีมี่นะใช้งานได้ดีนี่ รัวๆแน่นอนนะครับแต่ถ้าใช้งานไม่ดีนี่ ชีวิตที่สองมาสั้นเสมอนะสำหรับตีมี่นะครับ ทำสมาธิให้เรียบร้อยนะครับทำสมาธิให้เรียบร้อย โอ้ยตื่นเต้นแทนเลยนะผมนะฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้ก็เป็นฝั่ง เอส เอส อาร์มคุณนะครับแก๊ก เอส เอส มิกซี่นะวอลฮาเอส เอส ผมชื่อคิริกานะครับอเลนนะครับต้นก้ากอนะครับลอริออนนะครับแล้วฝั่ง เอส เอส มินาโตคิวเลยนะเป็นของฝั่ง Shadow Zero นะครับส่วนฝั่ง Homosapien Dream นะครับ ฝั่ง Homosapien Dream นะครับเป็นคุณบีโทเฟนนะครับตีมีนะครับหนูไม่ได้ลมค่าเป็น ไฮยาเตะนะครับซาริโอนะครับ ซาริโอนะครับ เป็นลิเลียนานะครับ ที โอ ที ทูเดอะมานะครับทูเดอะมานะครับเป็นไอรีนนะครับแล้วก็ซาโบนะครับเล่นเป็นวิปป่านะครับ ตอนนี้ทั้งสองฝั่งก็ได้เริ่มขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ตอนนี้สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีอีกฝั่งนี้ที่แบบต้องเลื่อนนะ เลื่อนเวลาก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะครับน่าจะเลื่อนแบบทุกคู่เลยผมว่านะ ตอนนี้โอ้โหฝั่งเขาเดินสามนะตอนนี้ฝั่งนี้เดินสามแต่วิปเก็บ เลสก่อน ตีเลสจบล่างนะครับแต่ฝั่งคิวเลนเขาตีตีเลสจบบนนะครับ ส่วนทางกันนะส่วนทางกันนะตอนนี้วิป มาแล้วนะครับตอนนี้วิปเก็บคลิปเลนกลางนะครับ อีกฝั่งจบล่างอีกฝั่งจบบนนะครับตอนนี้ เอส อาร์ บูตอนนี้เดินเช็คเช็คช้าช้าครับเดินเช็คเช็คช้าช้า ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ มีแต่ความคิดถึงล้วนๆนะ โอ้โหตอนนี้ไปแล้วครับไอรีมาชิบฉับชิบฉับกับอะไรอะไรยืนฟันปึ๊กปัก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 บอกโอ้ยยังไงยังไงเอาแต่เป็นฝั่งไอรีนะครับ โดนไปเยอะกว่านะ โดนไปเยอะกว่านะตอนนี้มาแล้วตอนนี้ วิปมาถึงครับคือป่าไม่อยู่ตอนนี้ป่าเขาไปบนนะครับฝั่งนี้อยู่สี่นะครับฝั่งเอาตอนนี้เปิดไฮยาเตะมาก่อนนะครับหลอกนะหลอกหลอกให้หลงนะครับหลอกให้รักนะแล้วก็จากไปนะ ตอนนี้ดูตัวคิวเลนยังไงฮะแต่คิวเลนมาแล้ว <coughs> มาเก็บกิ้งก่าตัวสุดท้ายนะครับตอนนี้ ภูมินี้ภูมิสงสัยแน่นอนนะคิวเลนบอกเฮ้ย ไม่เอาไม่มาครับตอนนี้ลอรีออนตอนนี้ ต้นกาก่อนตอนนี้ยืน หลงหลงอยู่นะครับทำไมไม่ไปแก๊กกับเพื่อนอ้าวตอนนี้มาเปิดเรียบร้อยแล้วครับลอรีออนไม่ไปเอสไอบิ๊กซีตอนนี้ตีไปอ่าเรียบร้อยครับตอนนี้สองต่อศูนย์นะ เป็นฝั่งโฮโมเซเปียนดีนะครับตอนนี้ตามไปก่อนตอนนี้โอ้โหพอตีเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้ลอรีออนไม่รู้เป็นอะไรไปอยู่ดีไปยืนที่บ่อบูนะครับบ่อบูฝั่งตัวเองนะต้องให้คิวเลนเดินไปตามนะเฮ้ย รวมเพื่อนหน่อยเฮ้ยนะครับ <coughs> ตอนนี้อาเลบอกโอ้โหตอนนี้ไอเล็กรับมือค่อนข้างดีสองหนึ่งหนึ่งนะครับแต่เขาจะรู้ไหมว่าฝั่งนี้มาล้อมแล้วครับตอนนี้มาล้อมหยุดนี่ไงปัญหาแน่นอนครับโดฟาตานี่มันหยุดเกิกเลยนะครับสำหรับคิวเลนนะ มันทำอะไรไม่ได้ครับคิวเลนนี่ แรงแรงจริงนะครับแต่ตัวฟาตานี่หยุดกึกนะครับไม่เหมือนตัวอื่นตัวอื่นยังพอไปได้คิวเลนนี่กึกเลยนะ จะทำยังไงตอนนี้ศูนย์ต่อสามยังไม่ถึงสามนาทีนะครับการเงินนำไปเกือบเกือบสามพันโกแล้ว โดนมังกรไปหนึ่งโดนคิวไปสามนะครับแล้วฟาร์มค่อนข้างช้าสำหรับคิวเลนนะ ตอนนี้คิวเลนอย่างหูอย่างขึ้นดาบฟาร์มไม่เต็มตอนนี้วิปมาแล้วครับ ตอนนี้วิบไปสองพันตอนนี้คิวเลนได้แค่พันสองนะ ตอนนี้วิบเลยแก่ข้างทีครับซาโบตอนนี้เก็บครับ เก็บคลิปเก็บคลิปเลนกลางเก็บคลิปป่าตอนนี้เดินค่อนข้างสวยครับแต่ตนกาก่อไม่รู้จะยังไงนะออริออนนะ ของฟรีมักไม่แรงผมพูดเสมอนะครับ อะไรที่ ROV เขาแจกอะไรนะ ROV แจกนี่ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าใช้เอา ตอนนี้เธอหลงมาหรือเปล่าเธอหลงมาได้ยังไงตอนนี้แก๊กไปดีเรียบร้อยครับเพื่อนไม่อยู่หมูล่าเริงนะ โอ้โหตอนนี้ศูนย์ต่อสี่แก๊กบอกโดนไปอีกแล้วอยู่คนเดียวเลยหลงทางด้วยนะครับ ไม่รู้ยังไงนะ Shadow Zero ไม่รู้ยังไงนะครับ ผมให้สิทธิพิเศษเต็มที่แล้วโอ้โหเขา ค่อนข้างแบบยื้อเวลานะครับยื้อเวลาไม่รู้ว่า ทีมตัวจริงมา มาหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ไอริเปิดไปโอ้โหแล้วเปิด ดูว่าคิวเลนไม่กล้าเข้านะ เอา แล้วปล่อยทิ้งอาเลนให้ไปตายอยู่ในป้อมแล้วอาเลนเปิด เลนไป ตอนนี้ศูนย์ต่อห้านะครับ อาเลนนี่แบบร้องเฮ้ยเลยอ้าวคิวเลน ป่าทิ้งกันเฉยนะครับไม่ยอมเข้าป้อมไปช่วยนะครับไอ้นี่จะตายอยู่เลยอีกนิดเดียวเลยอีกข้อที่ติดเองครับ ตอนนี้คิวเลนมัวแต่ฟันคลิปโดนดักอีกที่เรียบร้อยฟันตันสองทีก็นี่ไงฟันตันแล้วมันโผล่เลยครับ วินวอล์กมันโดนฟันตันแล้วมันโดนเลยครับเปิดป่าตัวที่สามโดนแก้ทางเป็นที่เรียบร้อยนะคิวเลนนะ ไม่รู้คิดยังไงนะไปเปิดป่าก่อนนะครับ แล้วปัญหามันอยู่ที่ เขามีตีมีเขาสามารถวิ่งได้ได้เลยนะ มีปัญหาอะไรเขาก็ชุบก่อนนะครับ ชุบก่อนผ่อนทีหลังนะโอ้โหตอนนี้อาเลนเอาตอนนี้เหลือนะเริ่มแพ้เลยนะครับป๊บทีเดียวแตกแล้วนะตอนนี้แก๊กเอาอย่างแอสเซอาร์พูตอนนี้เอาหนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้โหโซ่สั้นไปนิดนึงครับ โดนความร้อนไปหลวงปู่เข็มนี้จากแปดเมตรเหลือเจ็ดเมตรนะเมื่อกี้ดึงไม่ถึงนะ โอ้โห สวัสดีคุณดักเบคอนด้วยมาแววนะมาแววตอนนี้ศูนย์ต่อเจ็ดห้านาทีเท่านั้นครับ การเงินห่างไปเกือบเกือบสามเกือบเกือบห้าพันโกแล้วนะ โอ้โหป้อมล้างเสียนะครับตอนนี้ หายเตะตีฟรีฟรีอีซอปออยู่ที่ป้อมบนนะครับตอนนี้ตีมีนี่วิ่งสบายสบายครับโอ้โหไปเช็คเลส คิวเลนบอกจะเอายังไงไล่ฟันโอ้โหขอฟันเลสก่อนนะ ไม่ตามตีมีตีมีที่มีบูด้วยนะครับตอนนี้ ศูนย์ต่อเจ็ดตอนนี้เก็บมังกรมาแล้วนะครับตัวที่สองนะ ศูนย์ต่อเจ็ดนะครับ ตอนนี้วิปนิดมีดาบฟาร์มไอรินิด ตัดเลือดนะครับลิเลนะตัดเลือดไปแล้วนะครับ หายาเตะนิทารอนมาแล้วนะของมาเต็มๆเลยนะครับเอาโดนหนึ่งหนึ่งใครหนึ่งตีไม่โอ้ดูดูดูแต่โดนขัดจังหวะนะครับ มันโดนนี้เนี่ยถ้าสตันเนี่ยตอนเนี้ยสตันแล้วมันหยุดกึกเลยนะครับตอนนี้เขาหาตัวเอาวิปก่อนเลยวิ่งยิงเลยเก่งยิงเก่งยิงยิงโอ้โหดึงมาดึงมาดึงมาแต่เขาออกได้เอาตอนนี้ฮายาเตะแดบออกแดบออกแดบออกตอนนี้โอ้โหหกนาทีแล้วตอนนี้ศูนย์ต่อเก้าครับ ไปแล้วครับตอนนี้รอลีออนนะครับของฟรีไม่แรงผมบอกแล้วของฟรีมันไม่แรงตอนนี้ตีมาที่รายการตอนนี้ อันติลงไปเข้าไปปึ๊กปักปึ๊กปักปึ๊กปักโอ้โห ตอนนี้ตีไปชุบเข้ามาชุบอะชีวิตสองมาต้านเซอร์เบอร์อ้าวโหมาแล้วเนี่ยยังเหลือรถถังตอนนี้ตีมาครับตอนนี้เหลือสองตัวจัดการไหมตีมีชุบไปแล้วตอนนี้เอา ตายสองตายสองตายสามตอนนี้โอ้โหยังยังทันครับโอ้โหตอนนี้แวน double kill นะครับ ยังพอยื้อเวลาได้อีกนิดหน่อยแต่เสียป้อมกลางไปแล้วนะ ป้อมในเหลืออยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โห ชุบแล้วชุบอีกนะครับชุบแล้วชุบอีกนะครับ เสียไปสองตีมีวิปนะเสียลงกับ carry ไปนะครับ ตอนนี้การยืนห่างเกือบเกือบหนึ่งหมื่นโกเพิ่งเจ็ดนาทีเท่านั้นเองนะ โอ้โห วิปฟาร์มนะครับ ทำให้อีกฝั่งหนึ่งเสียจังหวะการบุกไปนะครับไม่งั้นเมื่อกี้จบแน่นอนนะโฮโมเซเปียนดีมนะครับ ไม่งั้นเมื่อกี้จบแน่นอนนะครับ ช่วงชุบไปก่อนนะครับชุบไปก่อนแล้วเรามารอบหลังไม่มีชุบแล้วก็แวนออกมาสุยได้ double kill ไปตอนนี้ยิงฟรีอีซัพพอร์ตนี้ไง มันแล้วโอ้โห ตอนนี้คีใหญ่มาแล้วสำหรับวีฟนะครับคีใหญ่มาแล้วนะครับตอนนี้ไฮยาเตะนี้เป็นฟิลิฟติงทารอนนะครับตอนนี้มองมาที่ดาร์ฟเลเยอร์แล้วนะเจ็ดนาทีครึ่งนะครับโฮโมเซเปียนนี้ตอนนี้เปิดมาแล้ว ดาร์ฟเลเยอร์อีกฝั่งนึงยังไม่รู้นะ แล้วแก๊กตายไปตอนนี้ศูนย์ห้าสองนะครับเอสแซอาร์มคุ้งนะครับตอนนี้ยืนไม่อยู่จริงๆนะครับมีแค่รองเท้าการทีทีกับของลมฟุ้งฟิงนะ จะขึ้นเองจีจะทันไหมจะทันไหมป้อมจะแตกก่อนของมาอีกแน่นอนเนี่ยตอนนี้ป้อมโอ้โหเลนบนมาแล้วปล่อยมาก่อนมากับรถถังอีกสองคันคนแม่นปืนจะเลือดเลยเดินหลอดดำๆนะ มาบอกอ้าวเลยผมแม่นปืนบอกไม่ยอมเสียสละนะยังเหลือรถถังนะเฮ้ยมากอยว่าตุ๋ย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 เก็บป้อมบอลไปที่เรียบร้อยตอนนี้มาแล้วครับมาห้าครับห้าต่อห้ากับป้อมครับ เหลืออยู่แค่เลนละตอนนี้ปล่อยมังกรตุ๋ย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 โอ้แก๊กเปิดอาร์ติตัวเอาตอนนี้ก็โดนได้แน่นอนครับมีตีมีตีมีพยายามพยายามตอนนี้ไอ้นี่เข้าไปลุกเอ้าโหนี่เข้าไปลุกแหวนเมื่อกี้ double kill ใช่ไหมป่านี่เอานี่ยังไงจังหวะคิวเลมันโดสตันนี่ไงตอนนี้ตายหมดทีมแล้วตอนนี้มีเหลือเหลือรถถังเนี่ยนี่ จบเกมไปเอาเตะเตะ เอาโหตอนนี้โดนจิ้งจอกขวดนี่เรียกได้ขวดเป้าไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ โฮโมเซเปียนที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปสิบแปดต่อสองคิวแปดนาทีสี่สิบสี่วินาทีนะ จบเกมค่อนข้างไวเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห ก็ยอมให้นะครับยอมให้ทาง Shadow Zero นะครับ ขอเลื่อนเวลาก็แล้วนะครับ <coughs> ทำอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ว่าแบบ ฝั่งมาหรือเปล่านะแต่ ฝั่ง เอ็ม วี พี ของวีคุณซาโบ้นะเจ็ดหนึ่งเก้า สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกคะแนนนะครับ damage สามสิบเจ็ดจุดห้า teamfight แปดสิบแปดจุดเก้าผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับโฮโมเซเปียนดีนะ โอ้โหค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวเพื่อนๆนะ ขี้เล็กขี้ใหญ่กำลังจะขึ้นดาบแดงนะครับกำลังจะขึ้นดาบแดง ยืนไม่อยู่จริงๆนะสำหรับเอสอาร์มคุงแก๊กนะครับ ดึงมาให้เขาฆ่านะอีกฝั่งตีไม่หลุดเรียบร้อยปัญหาเกิดเลยนะครับ สนุกมากๆเลยทีเดียวขอบคุณทั้งสองทีมนะครับ